โครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นี้เป็นโครงการที่ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2562 โดยในขณะนั้นก็มีท่านศาสตราจารย์ คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งท่านได้มีแนวนโยบายในการที่จะปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน ของมหาวิทยาลัยของสถาบันอุดมศึกษา ให้ปรับเปลี่ยนทางด้านการเรียนการสอน ไปให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกณปัจจุบัน จึงเกิดโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ขึ้น ซึ่งโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นี้ไม่เฉพาะ จะให้สถาบันการศึกษาที่เป็นสถาบันการศึกษาของรัฐเท่านั้นที่ดำเนินการในโครงการนี้ แต่อย่างไรแล้วก็ตามในการศึกษานั้นเป็นการศึกษาที่ต้องพูดถึงเรื่องมวลรวมของประเทศ ประชาชนประชากร เพื่อที่จะออกไปพัฒนาชุมชนและสังคมประเทศชาติ ดังนั้นสถาบันการศึกษาทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนนั้น ก็สามารถที่จะมาเข้าสู่โครงการบัณฑิตศึกษา หรือเขาเรียกว่าโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นั่นเองครับ
ทางเราจะต้องตั้งส่วนกลางจะต้องมีหน่วยที่รับผิดชอบ
จะต้องทำอาจารย์ด้วย ผมคิดว่าผมมีเอาความรู้จากมหาวิทยาลัยรังสิตไปใช้ที่ครอบครัวผมด้วย
วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ของมหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งเราได้พบว่าบัณฑิตทั้งดีกรีและ non-degree ที่มานำเสนอเนี่ยก็ตรงตาม วัตถุประสงค์หรือตรงตาม core values ของบัณฑิตพันธุ์ใหม่นี้อย่างเต็มที่นะครับก็คือมีการร่วมงานกันระหว่างภาคเอกชนที่เป็นฝั่งที่เรียกว่าเป็น demand side กับภาค supply side ก็คือทางมหาลัยซึ่งผลที่บัณฑิตที่นักศึกษาที่เข้ามานำเสนอเหล่านี้ก็ได้แสดงเห็นว่ามีทั้งสมรรถนะมีทั้งความสามารถมีทั้งความรู้ต่างๆร่วมกันโดยการเรียนในวิถีใหม่ซึ่งมี โค้ชิ่งที่ทั้งเป็นทั้งอาจารย์ของมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นทั้งผู้รู้หรือผู้ชำนาญจากภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วยทำให้นักศึกษาเนี่ยมีทั้งประสบการณ์จริงแล้วก็มีทั้งความสามารถด้วยนะทำให้ผลงานต่างๆนี้ออกมาเป็นที่น่าชื่นชมมากนะครับเพราะการเรียนปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเรื่องของสมรรถนะเป็นเรื่องที่สำคัญมากขอบคุณมากครับ
เจตนารมณ์หลักของธนาคารหน่วยกิตมันคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตใช่หรือไม่ หรือธนาคารหน่วยกิตคือการสะสมเครดิต
หนึ่งนะที่คอมเมนต์ว่าไอ้คำว่าเครดิตมันไม่ได้หมายถึง credit hour หลักสูตรอาจารย์ต้องผ่านการรับรอง
สำหรับโครงการของบัณฑิตพันธุ์ใหม่นี้นอกจากจะเน้นเรื่องของการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างสถานประกอบการและก็สถาบันอุดมศึกษาแล้วเราก็ยังคงไว้ซึ่งคุณภาพและมาตรฐานที่จำเป็นที่จะต้องให้ผู้เข้าศึกษาไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรปริญญาตรีหรือหลักสูตรนอนดีกรีได้มีผลลัพธ์การเรียนรู้ตามที่กำหนดไว้ในมาตรฐานของการศึกษาทุกประการนะคะก็สุดท้ายของทั้งหลักสูตรดีกรีและนอนดีกรีที่อยู่ในโครงการของบัณฑิตพันธุ์ใหม่ก็ต้องการที่จะได้ผู้เข้ารับการศึกษานี้มีคุณภาพและมาตรฐานตามที่กำหนดไว้ในผลลัพธ์การเรียนรู้ของแต่ละหลักสูตรที่กำหนดไว้นะคะว่าผู้เรียนจะต้องมีความรู้ความสามารถและก็ความเชี่ยวชาญตอบโจทย์ตลาดแรงงานและสถานประกอบการทุกประการค่ะ
คำแนะนำอะไรก็ฝากท่านประธานรองสุดท้ายท่านจะ
พูดตรงๆนะคะ ขออาจารย์ถูกการันตีโดย proposal ยังไม่ได้แก้
เรื่องเครดิตแบงก์เมื่อกี้ท่านปรีชาพูดเนี่ย
การได้รับอนุมัติแล้วตามที่ประกาศ
ครับผมรองศาสตราจารย์ดรเชษฐ์ เนติศรีสะอ้านนะครับก็เป็นตอนนี้เป็นรองอธิการฝ่ายนวัตกรรม แล้วก็เป็นคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีครับวันนี้ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่มีกรรมการมาตรวจโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ ซึ่งตัวกับผมเองเนี่ยเกี่ยวข้องมาก็เข้ารุ่นที่ 3 แล้วนะครับ เราก็ทำ บัณฑิตพันธุ์ใหม่เนี่ยตั้งแต่เป็น non-degree เนี่ยมี 3 รุ่น นะครับแล้วก็มีดีกรีด้วย ซึ่งดีกรีก็คือปริญญาบัตรนะครับ ปริญญาบัตรเนี่ยวันนี้ก็ท่านกรรมการชมมากนะครับว่าน้องๆของเราเก่งมาก ลูกๆเราเก่งมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นความชื่นใจของคนที่อยู่ในโครงการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้จากโครงการก็คือความชื่นใจความปลื้มปิติที่ได้เห็นลูกรังสิตนะครับ ได้ แสดงให้ถึงว่าเขาได้มีเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็กรรมการเห็นชัดถึงพัฒนาการครับ ขอบคุณครับ
นะครับแล้วตอนนี้เขาก็เลยแยกออกเป็น
นี้อย่างเงี้ยไม่เป็นไรแล้วก็
ก่อนอะไรนะครับ
ก็ แสดง